ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการหาเงินนะครับเข้ากระเป๋า wallet กันนะครับสำหรับคนที่อยากหานะครับก็ดูคลิปให้จบนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนละกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับ เงินเข้ากระเป๋า wallet ของเพื่อนๆละกันนะครับตรงนี้นะเป็นการดู YouTube นะทุกคนเป็นการดู YouTube นะครับแล้วก็รับเงินเข้ากระเป๋า wallet นะทุกคนตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมของผมเองนะทุกคนตรงนี้เป็นกิจกรรมของผมเองนะครับที่ผมทำกิจกรรมขึ้นนะเป็นตรงนี้นะโอเคนะครับถ้าเพื่อนอยากรู้นะทุกคนถ้าเพื่อนอยากรู้นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับมีวิธีการรับมีวิธีการสอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกิจกรรมของผมเองนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับถ้าใครอยากรู้ก็ กดไปได้เลยนะทุกคน ก็ตอนนี้นะทุกคนก็อยู่ในช่องของผมเองนะทุกคนอยู่ในช่องของผมเองนะครับก็เป็นการดูวิดีโอนะครับแล้วก็รับเงินนะทุกคนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนนะในคลิปนี้นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นวิดีโอของผมเองนะทุกคนหรือช่องของผมเองนะทุกคนถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องหาเงินนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรู้นะครับผมก็เพิ่งอัพคลิปไปเมื่อเช้าเองนะครับสำหรับคนที่อยากรับเงินนะครับเข้ากระเป๋า wallet หรือใครอยากหาเงินนะครับเติมเกม Free Fire นะทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมก็ทำคลิปไว้อยู่นะครับถึง2คลิปเลยนะทุกคนถึง2คลิปเลยนะครับเป็นคลิปล่าสุดของผมเองตรงนี้นะครับก็ยัง ไม่เยอะนะทุกคนเพื่อสามารถดูได้รีบเลยนะทุกคนรีบเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการดูได้นะครับก็อัปเดตคลิปทุกวันเลยนะครับอัปเดตคลิปทุกวันเลยนะครับบางวันก็ไม่ได้ทำนะครับบางวันก็ทำนะทุกคน ก็ สำหรับคนที่อยากกดดูนะครับก็สามารถทำการกดได้เลยนะทุกคนสามารถทำการกดได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมากดกันเลยนะทุกคนนี่นะครับก็สมมติว่าเพื่อนๆอยู่ในช่องของผมนะทุกคนอยู่ในวิดีโอที่ผมทำการอัดอยู่นะครับหรือทำการโพสต์อยู่นะทุกคนในคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดไลค์กดติดตามนะครับก็กดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็กดที่คลิกใต้ล่างคลิปนะทุกคนคลิกใต้ล่างคลิปนะครับแบบนี้เลยนะหลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็จะ กดเพิ่มเติมไปนะทุกคนกดเพิ่มเติมไปนะครับหลังจากนั้นนะผมก็จะ ทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนนะทำการทิ้งลิงก์มาให้นะทุกคนประมาณ4ลิงก์นะทุกคนด้านบนนะครับก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น จุดสีแดงๆนะทุกคนจุดสีแดงๆให้เพื่อนทำการกดเลือกนะทุกคนถ้าใครกดถูกนะทุกคนซึ่งว่าผมเอาตัวนี้นะทุกคนเอาตัวนี้นะ นี่นะครับผมเอาตัวนี้นะครับกดคลิกไปเลยนะครับสมมติว่าเป็นลิงก์แรกนะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการอ่านดูนะครับดู ฝากดูด้วยนะครับหลังจากนั้นกดลิงก์ใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะทุกคน ใต้ล่างคลิปอีกครั้งนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็จะมีลิงก์รับอั่งเปาฟรีนะทุกคนลิงก์รับอั่งเปาฟรีนะครับสำหรับคนที่ กดเจอนะครับหรือถ้าใครกดยังไม่เจอนะครับก็ กดไปเรื่อยๆนะทุกคนมันจะมีอยู่4 choice นะทุกคนให้เพื่อนทำการเลือกเป็นกิจกรรมของผมเองนะเป็นกิจกรรมของผมเองนะก็ให้เพื่อนทำการเลือกนะใน4 choice นี้นะครับท่านเพื่อนเลือกถูกนะเพื่อนๆก็สามารถทำการรับเงินเข้ากระเป๋า wallet ทันทีเลยนะทุกคนสามารถรับทันทีเลยนะทุกคนนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครนะครับกดยังไม่ถูกนะทุกคนกดยังไม่ถูกเพื่อนๆก็ทำการกดออกไปนะครับกดออกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดลิงก์ใหม่นะทุกคนในลิงก์ต่างๆนะครับที่มีอยู่อีก3อันนะทุกคนก็กดลิงก์ให้มันถูกนะครับกดลิงก์ให้มันถูกนะก็เพื่อนๆสามารถทำการรับเงินนะครับเข้ากระเป๋า wallet เพื่อนๆได้เลยนะทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการรับนะครับสำหรับคนที่อยากรับในวิดีโอนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสร้าง wallet กันเลยนะทุกคนทำการสร้าง wallet ก่อนนะ นี่นะ โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากสร้าง wallet นะครับก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะทุกคนเผื่อคนที่สร้างไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการกดสร้างไปเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เราใส่เท่าไหร่ดีทุกคนเราใส่เท่าไหร่ดี เราใส่สักประมาณ100ละกันนะทุกคนไม่ใช่100เดี๋ยวเอาสักประมาณ89ละกันนะทุกคน89ละกันนะทุกคนนี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาเป็นแบบสุ่มนะทุกคนแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะทุกคนแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับเดี๋ยวผมก็จะแจก สักประมาณ89คนนะทุกคนแบบตามนี้ไปเลยนะทุกคน89คนนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราใส่คำอวยพรไปด้วยนะครับนี่นะ เฮงๆรวยๆนะทุกคนนี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้อั่งเปาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการกดสร้างไปนะครับกดสร้างไปเลยนะ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเป็นวอลอั่งเปานะทุกคนทำการรับอั่งเปาไปก็ทำการกดยืนยันไปนะนี่นะครับผมก็จะทำการสร้างให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับนานๆก็แจกที่นะทุกคนนานๆก็แจกที่นะครับหรือถ้าใครไปรับไปแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับให้ถึง 2,000 ซับไม่ใช่ 2,000 ดิ 20,000 ซับนะทุกคนนะก็ฝากด้วยละกันนะทุกคนตรงนี้นะโอเคนะครับสำหรับคนที่ได้ก็เม้นบอกด้วยละกันนะทุกคนเม้นบอกด้วยละกันนะครับก็ โอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากกดติดตามมันด้วยนะทุกคน